그래비티.
ดาวตกนั่นมันอะไรกันนะ จะมีคนตกลงมาจริงๆนั่นเหรอชแวบสาวสวยคนนี้ชื่อว่าลีน่าเป็นนักเวทมากความสามารถแห่งศูนย์วิจัยกิฟเฟนและเธอก็อยากจะเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ให้ได้น่ารักไหมล่ะเมื่อคืนนี้เนี่ยเธอก็ได้รับภารกิจให้ไปตรวจสอบอุกกาบาตที่ตกลงมาแถวนี้นะฉันต้องเจอเลขเด็ดแน่ๆเลยลีน่าก็คิดในใจนะครับว่าจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเพราะเธอกำลังจะเป็นเศรษฐีข้ามคืนไงล่ะแต่แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดนะครับเธอได้เจอเด็กผู้ชายกองอยู่ตรงหญ้าตรงนั้นนะครับเธอผิดหวังมากๆเลยและเจ้านั่นเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้ซะด้วยสิเรียกว่าความจำเสื่อมก็เป็นได้อะนะเจ้างั่งตื่นขึ้นมาสิอ่ะไหนไหนก็จำอะไรไม่ได้แล้วลีน่าก็เลยตั้งชื่อเขาว่าเพอนั่นเองลีน่าก็เลยคว้ามือเขาแล้วก็พาไปศูนย์วิจัยแต่ยังไม่ทันก้าวเท้าออกจากป่าเขาก็ได้เจอฝูงเดวิลลูชิทั้งฝูงเลยและเจ้า monster พวกนี้เนี่ยก็ได้โจมตีเพอนะครับไม่ยั้งลีน่าก็ได้เห็นเพอล้มลงไปนะครับแต่สิ่งที่ประหลาดใจนั่นก็คือทำไมเขาฟื้นมาแล้วไม่มีแผลเลยสักแอะนึงเนี่ย <laughs> เล่นเอาลีน่าอึ้งไปเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นปีศาจหรือว่าเขาไม่ใช่มนุษย์กันแน่ฉันขอลองฟาดนายสักหนึ่งทีนะแต่จู่ๆลีน่าก็นึกถึงข่าวลือแปลกๆที่เคยได้ยินจากพอนเทล่าขึ้นมาได้อ๋ออยู่ๆก็มีจิตสัมผัสซะงั้นนะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละแต่เหมือนว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับหมอนี่ยังไงก็ไม่รู้ลีน่าเหมือนจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องยุ่งเหยิงซะแล้วเอาเถอะถ้าจัดการเปิดเผยตัวตนของหมอนี่ได้เนี่ยฉันก็จะได้รับรางวัลที่สมกับความลำบากนี้ด้วยโอ้โหลีน่าไม่ค่อยเห็นแก่เงินเลยนะว่าแต่การ์ดใบนี้มันใช้ยังไงนะ มากลับมาเจอกับลีน่านักเวทผู้ยิ่งใหญ่สุดสวยอีกแล้วนะครับก็ในระหว่างทางนะครับที่เพอกับลีน่าได้เดินไปเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอกับหอยเม่นนะครับไม่ใช่ <laughs> ได้เจอกับเพิร์กนะครับที่อยู่สังกัดศูนย์วิจัยเดียวกันพอดีแล้วเขาก็ได้เตะท่าแบบเก๊กยิ้มหล่อกระชากใจซะหนึ่งทีพร้อมกับการโชว์การ์ดออกมาให้ดูเติมนี่คือการ์ดวิตาต้าระดับ3ดาวนะครับโอ้ยฉันเป็นคนขี้อวดจริงๆโอ้ยอิจฉาสุดๆไปเลยทำไมเจ้าหมอนั่นมีการ์ดล้ำค่าแบบนั้นได้นะเพอที่กำลังมองดูเหตุการณ์อยู่จ้องมองไปที่การ์ดด้วยใบหน้าซื่อๆก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าการ์ดอันนี้เนี่ยที่เอาไว้ติดตั้งใน accessory ใช่ไหมล่ะ ทันใดนั่นเองทุกคนก็ขำกากกันออกมานะครับเจ้านี่เนี่ยไปเอาความคิดที่จะต้องติดตั้งการ์ดใน accessory มาจากไหนกันเนี่ยทันใดนั่นเองผัวเขาให้ส่วนเจ้าเพิร์กเนี่ยก็ดันมาหัวเราะล้อเลียนตามอยู่นั่นแหละเพอก็ถามว่าการ์ดเนี่ยไม่ได้เอาไว้ติดตั้งในอุปกรณ์หรอกเหรอเนี่ยลีน่าก็บอกจ้าและนี่ข้าต้องเริ่มสอนเจ้าตั้งแต่ตรงไหนกันละเนี่ยเพิร์ดก็พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนนายเนี่ยจะได้รับการกระทบกระเทือนที่สมองอะนะให้รีบไปหาหมอเถอะทันใดนั่นเองรังสีอำมหิตก็ได้เกิดขึ้นแฮ่ๆฉันมีความคิดชั่วร้ายบางอย่างนี่เจ้าเพิร์ดส่งการ์ดวิตาต้าให้เพอซะเพื่อเป็นการขอโทษเรื่องที่ไปล้อเลียนเขาอะนะลีน่าก็พูดในใจว่าแน่นอนว่าเจ้านั่นเนี่ยไม่ยอมหรอกแถมยังจะบอกว่าข้าพูดจาไร้สาระแล้วก็พยายามเดินหนีแต่ว่าลีน่าก็ ถ้ายอมส่งการ์ดนั้นมาดีๆก็คงจะไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแบบนี้หรอกตูม <laughs> ฮ่าฮ่าไม่รู้ซะแล้วว่าไผเป็นไผกล้าดีไงถึงมาโอ้อวดต่อหน้าท่านลีน่าผู้นี้ล่ะฮิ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 แต่ก็น่าดีใจไม่นานแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะฉันว่าควรจะถอดป้ายความงั่งที่แปะอยู่บนตัวเพอออกสักอันดีไหมเนี่ยลีน่าก็ได้ตัดสินใจเดินเข้าไปหาเพอนะครับที่มองลีน่าด้วยสายตาราวกับเห็นปีศาจยังไงอย่างนั้นแหละลีน่าก็ได้มอบการ์ดให้กับเพอนะครับลีน่าก็บอกนะครับถ้าอยากมีชีวิตบนโลกที่โหดร้ายนี้เนี่ยก็รู้จักวิธีใช้การ์ดดีซะเรื่องราวก็มาอยู่ในระหว่างการเดินทางของคู่จิ้นสองคนนี้นะครับและในระหว่างทางเนี่ยเขากำลังจะเดินข้ามสะพานกิฟเฟนไปแต่ก็ได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เหมือนเขาทำท่าลุกลี้ลุกลนกำลังมองไปที่บางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับลีน่าก็สงสัยเป็นอะไรของเขานะทันใดนั้นเองนั่นมันคูลาดบล็อกนี่ดา ลีน่าเห็นก็ได้ตาลุกวาวนะครับรีบพุ่งตัวไปยืนข้างๆชายคนนั้นพร้อมดวงตาเปล่งประกายเพอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอลีน่าก็ได้อธิบายนะครับว่าคูลาดบล็อกเนี่ยก็มีสมบัติล้ำค่าอยู่ด้านในนะลีน่าก็น้ำลายยืดนะครับจนเจ้าคนที่พบเนี่ยมันก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยแหละบอกว่าฉันเนี่ยพบก่อนนะเจ้ากล่องอันนี้เนี่ยแล้วก็อย่าคิดมาแย่งฉันเด็ดขาดเลย <laughs> คนที่เปิดมันได้ก่อนต่างหากถึงจะเป็นเจ้าของลีน่าบอกเอางี้เดี๋ยวฉันจะเอากล่องขึ้นมาแล้วก็แบ่งคนละครึ่งกับเจ้าละกันนะและหมอนั่นก็เอากล่องขึ้นมาเองไม่ได้อยู่แล้วก็เลยจำใจยอมรับข้อเสนอแล้วก็ปิดดิวด้วยรังสีอำมหิตงั้นมาเปิดกล่องดูกันเถอะเอาละไปเลยเจ้างังเพอโอ้โหถีบขนาดนี้เลยเหรอเพอที่ตกลงไปอยู่ในใบบัวนะครับเอาแต่ตะโกนโวยวายดังลั่นลีน่าก็ขู่นะครับอยากโดนไฟบอลสักป้าบหนึ่งเหรอฮะเพอก็ตัวสั่นนะครับแล้วก็หันไปเปิดกล่องกล่องก็เกิดความสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเอ๋นี่มันน้องแมวนี่นาแล้วเดี๋ยวไหนล่ะสมบัติของฉันเจ้าเหมียวก็ออกมาขอบคุณเพอที่ช่วยเธอออกมาแถมยังเขย่าแขนเขาอย่างแรงจนไหลแทบหลุดแน่เธอมีชื่อว่าโดโรธีเป็นผู้ให้บริการคาฟ้านอกสถานที่ก่อนจะเล่าว่ามีนักผจญภัยคนหนึ่งเรียกเธอออกมาในที่แปลกๆเธอโดนขังเอาไว้ผู้ชายที่เจอกล่องก็บอกว่าจัดการกันไปเลยนะคือฉันแพ้ขนแมวอะนะเขาก็เดินจากไปด้วยความสิ้นหวังตอนนั้นเองโดโรธีก็บอกว่าอยากตอบแทนอะไรสักอย่างให้เพอว่าไงนะบริการคาฟ้านอกสถานที่เหรอ ฟรีงั้นเหรอรับสิรับมาเดี๋ยวนี้เลยเจ้างั่งโดโรธีบันทึกบริการคาฟ้าให้แล้วก็ชแวบจากไปลีน่ามีความสุขกับของขวัญและกำลังคิดหนักว่าจะใช้มันตอนไหนดีนะและลีน่าก็ได้ชะงักเพราะได้ยินเสียงตะโกนของเพอว่าแล้วข้าจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย และทั้งสองลีน่าแล้วก็เพอก็ได้เดินทางกันต่อนะครับเอ๊ะนั่นใครอ่ะเจออีกแล้วเหรอเนี่ยยายนั่นก็แนะนำตัวนะครับว่าตัวเองคืองูพิษนะครับชื่อคอเดเลียนั่นเองแถมทำตัวเป็นอันธพาลนะครับเก็บค่าผ่านทางพวกเราอีกต่างหากแน่ลีน่าก็หัวเสียนะครับเฮ้ยค่าผ่านทางงั้นเหรอฝันไปเถอะจะเป็นงูพิษหรือกิ้งก่าข้าก็ไม่สนหรอกน่าเลิกห้าวแล้วหลีกทางไปซะ หลังจากลีน่าได้จัดการเจ้างูพิษเสร็จเนี่ยก็ได้เดินทางกันต่อนะครับและทันใดนั่นเองจู่ๆใหญ่นั่นก็วิ่งพรวดพราดเข้ามาบอกว่าท่านคือลีน่าอันธพาลแห่งกิฟเฟนใช่ไหมข้าชื่นชมความแข็งแกร่งของท่านขอฝากตัวเป็นลูกน้องได้ไหมเอ๋ไม่ละ ข้าเกลียดคนเกาะแกะแบบนี้ที่สุดเลยลีน่าก็คิดอยู่นานนะครับว่าจะสลัดยายนี่ให้หลุดยังไงดีอ่ะแล้วก็คิดออกแล้วนะครับตัดสินใจบอกให้ยายนั่นไปรอที่บาร์นักผจญภัยก่อนตรงนั้นแล้วรีบชิ่งหนีไปกิฟเฟนทันทีหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยพวกเราก็มาที่บาร์นักผจญภัยกันอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะเจ้าคนที่วิ่งร้องไห้มันนั่นใครกันนะเอ๊ะคอร์ดิเลียเหมือนเคยได้ยินชื่อที่ไหนมาก่อนเลยแฮะกว่าจะมาอะไรเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าคอร์ดิเลียจะรออยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับและคอร์ดิเลียก็ขวางทางเอาไว้นะครับนอนลงไปเลยถ้าจะไปข้ามศพข้าไปก่อนนะคอร์ดิเลียบอกลีน่าก็บอกนะครับว่าเดี๋ยวเธอคิดว่าข้าไม่กล้างั้นเหรอแต่แล้วเพอก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับแล้วก็บอกว่า mage ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยจะต้องรักษาสัญญาแม้ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามลีน่าก็ได้ถอนหายใจนะครับว่ามันต้องมีหนังสือสัญญาถึงจะรับเป็นพวกได้แต่แล้วคอร์ดิเลียก็ได้ตื่นขึ้นมาตืบเฮ้เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาฉันมีหนังสือสัญญาพร้อมแล้วไงนี่ ลีน่าก็คิดในใจนะครับว่าถ้าเตรียมการมาอย่างนี้แล้วก็ <laughs> ข้าจะใช้งานให้หนักเลย เพอจับมันเร็วเข้าทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมชักช้าเหลือเกินฮะสงสัยกันละสิว่าทำอะไรอยู่ฉันกำลังจับดวงไฟอยู่นี่ไงล่ะไอ้ นี่เพอมันหนีไปแล้วตรงนู้นแฮ่ในที่สุดก็เจอจนได้เพอเงียบๆนะถ้ามันหนีไปได้อีกแล้วก็เจ้าโดนแน่ๆอืด ฮะอะไรเนี่ยโดเกบิงั้นเหรอเดี๋ยวนะถ้าเจ้านี่เป็นโดเกบิก็แสดงว่าสามารถเสกทุกอย่างได้ด้วยกระบองของโดเกบินะสิถ้างั้นล่ะก็ฉันคิดแผนชั่วร้ายแล้วอ่ะมันหนีไปแล้วจับมันสิพอไล่ตามไปจนเจอก็เห็นโดเกบิเนี่ยกำลังโดน monster กระทืบอย่างสะบัดสะบอมน่าสงสารเลยลีน่าก็เลยเข้าไปช่วยเจ้าโดเกบิเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้ขอบคุณทั้งน้ำตาก่อนจะให้ตั๋วสุ่มการ์ดพวกเรามาแล้วก็หายแวบไปเลยลีน่าบอกว่าลางสังหรณ์ของฉันเนี่ยบอกว่าจะต้องได้การ์ดเจ๋งๆแน่นอน <laughs> ฮ่า ลีน่าก็มาที่ร้านอัญเชิญการ์ดด้วยความตื่นเต้นและในขณะที่กำลังตั้งใจจะสุ่มการ์ดอยู่นั้นชามี่ก็บอกว่าเธอเนี่ยเกลือบ่อยๆสุดๆไปเลยแหละ <laughs> แล้วก็แนะนำให้เพอเนี่ยเป็นคนสุ่มแทนจะดีกว่านะว่าถึงดวงฉันจะเกลือก็เถอะแต่ก็ลองเชื่อดวงเจ้ามือใหม่ดูสักครั้งละกันเพอก็ด้อมๆมองๆอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ยลีน่าก็เรียกให้มาสุ่มการ์ดหน่อยเร็วมาดูกันว่าเพอจะเกลือหรือไม่นะครับชึบหยิบขึ้นมาฮะ Abyss Card เหรอเนี่ย นี่มันคือการ์ด passive ระดับ 3 เลยนี่นา สามีก็เลยให้เพอร์สุ่มการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับลีน่าก็รีบลากเพอร์ออกจากร้านนะครับแล้วก็อ้างไปว่าพวกเรากำลังยุ่งสุดๆไปเลยแหละตอนนี้เนี่ยทำไมดวงดีจังเอ๊ะว่าแต่ลีน่าก็จะให้เพอร์เนี่ยเก็บการ์ดเอาไว้ดีๆนะพร้อมกับบอกว่าข้าจะช่วยเจ้าใช้การ์ดใบนี้ให้เต็มที่เลย เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็มาจากอนิเมะของเกม Ragnarok The Lost Memory นะครับใครอยากดูตอนต่อไปเนี่ยไปดูอนิเมะในช่อง YouTube Gravity Game Tech ได้นะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะและใครที่อยากจะเล่นเกมเนี่ยโหลดใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะ Ragnarok The Lost Memory นะครับเขาอัปเดต patch นะครับเพิ่มดันเจี้ยนใหม่เหมืองร้างนะครับและเตรียมเซอร์ไพรส์อัปเดตตัวละครใหม่ๆเร็วๆนี้